โอ้ยมาหอดไปโดดด้วงด้วงอยู่พุ่นแล้วแต่ว่ามาเร็วอยู่เด้ มาเร็วเจ้ มาหอดโดดด้วงด้วงอยู่พุ่นละพุ่น
คุณครูคะ
ว่าไงนักเรียน คุณครู
เขาเสียบหัวหนูค่ะ
โอ้ ใครทำ ใครทำ
คุณเนี่ย
อีน้อยๆเหรอ ทำไมมันร้ายกาจจังเลยใจมาดูดิมันสวยไหมเนี่ย ทำไมมันเหมือนไก่ตีจังเลย เอาขึ้นเป็นหมื่นหมื่นโอ้
สวัสดีจ้า หนูชื่อน้องอุ๋งอิ๋ง มาจากจังหวัดศรีสะเกษ
ทำไมมันเหมือนไก่ตีจังเลยนักเรียน
ลาขอเว้าเรื่องราวของหลาจักหน่อยเด้อจ้า
มันไม่ใช่ไก่แก้วเหรอ
ครูว่า
ไก่ไหม
หลาเป็นเด็กน้อยหลาเลี้ยงงัว
เออมันเหมือนระบำไก่แจ้วมากเลยเออเออเออ
เฮ็ดสวน พ่อแม่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเฮ็ด
ใครทำอ่ะ
หลังเลิกเรียนหลาก็ไปหาร้องเพลงตามตลาดนัด
ทำไมทำอย่างนั้นกับน้องล่ะลูก
ก็บ่รู้ว่าอนาคตหลาสิเติบโตใหญ่ไป
ฮะ
หนูก็มีความฝันคือกันกับหลายหลายคนจ้า
สามแสน
อยากจับไมค์ร้องเพลงบนเวทีหมอลำคณะใหญ่
โอ้ยบ่ได้ยิน
แล้วมื้อหนึ่งหนูก็เห็นพ่อโจรับสมัครนักร้อง
ไม่ยังเกาะ
เราบอกว่าสามเสียงว่าสัตว์
ทางเฟซ
สามแสน
พ่อโจเลยถามหลาว่า
สามเสียงสามหัว
สามเสียน
อีหล่าร้องลำเป็นบ่
ไม่อยู่หว่า
หนูก็เลยตอบพ่อไปว่า
บ่เด้
บ่เก่งปานใดดอกจ้า
อุ้งอิงเฮ็ดอันเดียวเด้
แต่หนูก็สู้
อะไรอีกสองไม่ได้ใส่กัน
เพื่ออนาคตที่ดีของครอบครัว
ฮัลโหล เขาทำหนูค่ะ
พ่อโจ
อุ๋งอิงลงมาครูจะเปียะนะมาทำแบบนี้กับน้องได้ยังไง
พ่อหัวหน้าวงเพิ่นเลยตอบรับหนูให้หนูไปสอนอยู่หลังเวที
เออกินขนมเปี๊ยะเลย
กินขนมเปี๊ยะเลยเด็กดื้อ
หนูครั้งแรก เลยไปหาพ่อโจอยู่หลังฮ้าน เทสเสียงหลังเวที
เอาเลยออกไปร้องเพลงเราก็
จ้างพ่อน้องจนมาฮอดมื้อนี้
หอบติ๊บลงมา
หล้าก็ขอขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่เอฟ
มาเลี้ยงขนมเกี๊ยบกุ้งครู
ซี ทุกคนเด้อจ้า
แล้วขนมเปี๊ยะล่ะ
ที่สู้มานำหล้าบ่ว่าหล้าสิเจอปัญหาอิหยังก็ช่าง
ขนมเปี๊ยะน่ะเดี๋ยวให้อุ๋งอิงเป็นคนกินมันขี้ดื้อผุดผุด
พ่อพ่อแม่แม่เอฟ
ไปเลย
ซีคอยเป็นกำลังใจ
ไปเลยเอานักเรียนครูกำลังจะหลบ
คอยเชียร์คอยสนับสนุนหล้าอยู่ตลอด
ไปทางใน
แล้วก็คอยอยู่เคียงข้างหล้าบ่ว่าหล้าสิเป็นจั่งใด
อุ้ย เอาอีกบ้าหมอนอิงสีชมพูกับสีขาวมาแล้ว
หนูสามารถเอาขนมเปี๊ยะให้เขากินได้เลยไหมหรือยัง
เอากินก่อนได้เลย ครูอนุญาตเลย ไปเข้าไปจอบเบิ้งขางเวทีค่ะพี่น้อง โอ้คนขี้ดื้อนี่มันมักร่างแก่มูต้นละเนาะ สวัสดีพี่ปอค่ะ
เดี๋ยวจะไปหาอีก
วันนี้เราก็ใช้โหมดภาพยนตร์ในการถ่ายทำอีกเหมือนเดิมนะคะ นำภาพคมๆชัดๆมาฝากทุกคนนะคะ เบลอทุกอย่างโฟกัสแค่คนคนเดียว อ่ะไม่ยังเรียนนี่ยังเก็บวันนี้ เอา ปลามดปลามดมาได้เหิงอีก โอ้ปลามดบังบังมิดเลยอ่ะ โอ๊ย ทำไมคุณครูสวนให้เด็กชายมดจังเลย โอ้ยยืนบังมิดเลย คุณครูเริ่มสวนแล้ว
เกิดอะไรขึ้นคะ
ครูสวนให้ป๋ามดไปยืนบังอุ๋งอิง
แล้วป่ามดก็ใหญ่ด้วย
แล้วป๋ามดค้ำแอลอีกต่างหาก
ผู้ใหญ่แล้วพ่อพ่อนะ
ค้ำแอลอีก
ผู้ใหญ่แล้วค้ำเอวอีกนะ ว่าเป็นแม่ครัว
หัวจะปวด เด็กชายมดออกมานี่เลย
แจกขนมเปี๊ยะเลย
แจกขนมเปี๊ยะบอกป่าครูสั่นแล้วไปหมดแล้วเนี่ย ตัวร้องเพลงไปการหัวล้อกันหยอกมั่วไปได้แล้วนะ ลังเงือดไหลพี่น้อง เออเออเออ เออจึงลูกจึงจิกลูกจิก จึงจึงลูกจึงจึง เลิศ น้องมานะน้องต้นน้ำค่ะ
ทำทุกอย่าง ตั้งใจพร้อมเด้บ่ได้เฮ็ดสมๆเด้
เดี๋ยวล่ะมันดี
พอคันเฮาไปเต้นอีหลีเฮาจอยได้ยาย เพราะว่า
เธอสองปีแรกฉันกระเต้นฉันจอยมาสั่นเพราะฉันเศร้าเต้นฉันอ้วน
จอย เพราะว่าหยังเด้เพราะว่าเฮาเฮ็ดเครื่องเดียวบ่เป็น
เอาเขาเล่นไงก็เขา
เออเรียนไงกับเขา เข้าใจธรรมชาติอยู่
<laughs>
คือใครเต้นน่ะแปลว่าจอยเลยล่ะเพราะว่ามันเต็มที่มาก
เออ
มันเฮ็ดเครื่องเดียวบ่เป็น
ไม่ต้องเอาแท้ มีสุดนี่มาแห่งสิบังลูกข่อยคัก พี่น้องไปหาลูกข่อยบ่เห็น
เราสิไปทางนานละเด้
นั่น แล้วลงมาแล้วก็สิแล่นไปทางหน้าเลยแม่นบ่
แม่นจ้ะ
จบเพลงนี้ก็คือแบบต้องไปข้างหน้าเลย
เพื่อพ่อพ่อแม่แม่เพิ่นสายตาสั้นเด้
<laughs>
ต้องย่างไปให้เพิ่นเบิ่งไกลๆ
ส่วนแม่แม่หลังเวทีก็แขนสั่นบ่ได้โอ้จะแม่นบ่พอดีเนาะสู
ก็ซูมเอา ซูมเอา
โอ้ <laughs> มันหัว
หัวเอ็นหยัง
มันหัว
ต้องมีคนแกล้งเราแน่เลย
ส่วนแล้วเล่นซะแล้ว
แก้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  แก้ไหมแก้ไหม แม่ตากแอร์ทั้งวันไง
แม่นอัดรายการเนาะแม่นบ่ โอ้ยป๋าบอส
มิดเลย มิดเลย
อุตส่าห์หามุมไทยได้ก็นำมาบัง
หนูรู้แล้ว แล้วหัวขวัญป๋าหมด
ว่าอยู่ว่ามันไปยืนหัวส่งเมียให้ลูกไปเบิ่งอยู่ติบ่เนี่ย ไปแล้วไปแล้ว เอาละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้สนิทกันกันละกันค่ะพบพอกันใหม่คลิปหน้า ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจช่อง YouTube ฝ่ายนิรุบลลำเพลิน Official ไว้น้ำในกันแล้วกันค่ะ ไปแล้วนะคะ มาส่งลูกสาวแล้วแล้วค่ะไปเฮ็ดผมตะของเกิดเวทีเราส้มผีต่อจ้า วันนี้มาแล้วบ้านเจ้าของบรรนุนม่วงค่ะพบพอกันมือเอื้อนะคะ อยู่ที่อุดรธานีนะคะไปเร็ว